เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางยุทธกาเกตรัตน์ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านดงบัง ตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ค่ะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปัจจุบันอายุราชการ หก ปีค่ะ ดิฉันขอนำเสนอบริบทของโรงเรียนบ้านดงบัง โรงเรียนบ้านดงบังเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียน แปดสิบ คน แบ่งออกเป็นระดับชั้นอนุบาล สอง และ สาม จำนวน สิบสอง คน และระดับชั้นประถมศึกษา หกสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คนค่ะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ดิฉันได้รับมอบหมายให้ดูแลการเรียนการสอน ในระดับชั้นอนุบาล สอง และ สาม ซึ่งมีจำนวนนักเรียน สิบสอง คน แบ่งออกเป็นระดับชั้นอนุบาล สอง สี่ คน ระดับชั้นอนุบาล สาม แปด คน ในคลิปการสอนดิฉันได้สอนในระดับชั้นอนุบาล สาม จำนวน แปด คนค่ะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ที่ทำให้ดิฉันเลือกการจัดประสบการณ์การเรียนรู้หน่วยตัวเลขแสนสนุก เรื่องรู้ค่าจำนวน หนึ่งถึงสิบ สภาพปัญหาที่พบนั้น คือเด็กในปีการศึกษาที่ผ่านมาและภาคเรียนที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กหลายคนไม่รู้จักจำนวน ค่าของจำนวน และการแทนสัญลักษณ์ของตัวเลข แต่สามารถนับปากเปล่าได้ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงยี่สิบ หนึ่งถึงห้าสิบ และหนึ่งถึงหนึ่งร้อย แต่ไม่รู้จักจำนวนหรือตัวเลขนั้นว่ามีลักษณะอย่างไรหรือแทนค่าด้วยสัญลักษณ์ใด เด็กส่วนใหญ่เน้นท่องจำ แต่เวลาถามหรือทำกิจกรรมเด็กจะไม่รู้จักตัวเลข ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ จำนวนนี้คู่กับหมายเลขอะไร หรือเวลาท่องจำแล้วชี้ไม่ตรงตามตัวเลข ทำให้เด็กได้รับความรู้ที่คลาดเคลื่อน และเวลาทำกิจกรรม คุณครูให้เด็กนับจำนวนตัวเลขและจำนวนบัตรภาพ อย่างเช่น ครูให้เด็กหยิบลูกบอลสิบลูก ไปวางใส่หมายเลขแผ่นหมายเลขสิบ เด็กจะยังมีความสับสนในการนับลูกบอลอาจจะขาดเกิน อาจจะนับไม่ถึงสิบ หรือได้เก้า หรือได้สิบเอ็ด เด็กไม่รู้จักจำนวนที่คู่กับสัญลักษณ์ของหมายเลขนั้น อย่างเช่น หมายเลขห้า ต้องมียางลบอย่างน้อยห้าก้อน หรือหมายเลขสิบ ต้องมีดินสอสิบแท่ง เด็กมีความสับสนในการนับจำนวนและการแทนค่าสัญลักษณ์ค่ะ ที่มาและแรงบันดาลใจด้วยปัญหาดังกล่าวนี้ทำให้ผู้เรียนเกิดปัญหาในการเรียนรู้ในด้านทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ไม่รู้จักจำนวนวิธีการนับหรือการแทนค่าสัญลักษณ์ ปัญหาดังกล่าวนี้ทำให้ดิฉันเกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ เรื่องการนับจำนวนการแทนค่าสัญลักษณ์ ดิฉันจึงนำปัญหานี้ไปจัดทำในข้อตกลงพัฒนางาน เป็นประเด็นท้าทาย ร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียน ในเรื่องการจำในเรื่องการนับจำนวนการแทนค่าสัญลักษณ์ การรู้ค่าจำนวน หนึ่งถึงสิบ ในระดับชั้นอนุบาล สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยดิฉันได้ศึกษาหาข้อมูลเพื่อวางแผนและหาแนวทางแก้ไข รวมไปถึงวิธีการต่างๆ ในการพัฒนาทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ของเด็กอนุบาล และได้นำมาปรับประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องเหมาะสมกับตามวัยของเด็กและบริบทของเด็กนักเรียน ผ่านกิจกรรมเสริมประสบการณ์เพื่อส่งเสริมให้เด็กนั้นกล้าคิดกล้าแสดงออก ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนในหน่วยตัวเลขแสนสนุก โดยได้เปิดโอกาสให้เด็กได้ลงมือทำลงมือปฏิบัติ ในสถานการณ์ที่ครูจำลองหรือสื่อที่ครูนำมา โดยเปิดโอกาสให้เด็กได้รู้จักแก้ไขปัญหากล้าคิดกล้าทำ โดยเน้นกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ โดยใช้เกมจับคู่จำนวนภาพและตัวเลข เรื่องรู้ค่าจำนวน หนึ่งถึงสิบ บูรณาการผ่านการเล่นให้เด็กได้รู้สึกผ่อนคลาย ได้มีความคิดสร้างสรรค์ ได้รู้จักแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง และยังสามารถนำความรู้ในชั่วโมงเรียน ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลามาประเมินการจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ของดิฉัน ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคณะกรรมการ ก่อนที่จะไปประเมินคลิปการสอนในลำดับต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ